ชิมเองนะคะ ไม่ต้องไปพิถีพิถันมันมากนะคะ แต่มันก็น่าแซ่บอยู่ดีนะคะทุกคน พูดเลยพูดมา ใส่ขนมจีนลงไปจ้ะ ขนมจีนที่เราเตรียม นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแผนกผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาดูมะนาวกัน วันนี้เราจะทำยำนะคะ อันนี้ตลาดสดปลานะคะทุกคน มีปลาอะไรเยอะแยะเลย
แดดส่องลงไปในพื้นน้ำมองฟ้าฟ้าก็เป็นสีครามสาวชลบุรีคนงาม มาเป็นมาดาม ในดินแดนสวีเดน สายลมสายแดดอ่อนฟ้าใส
ต่อไปทางเข้านะคะทุกคน สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้อากาศดีนะคะ แต่ก็หนาวมากๆเลย สวยงามค่ะ ดูบรรยากาศ ริมฝั่งที่นอนเรานะคะ นี่ บ้านฝั่งตรงข้าม ขาวๆโดนแสงแดดกระทบนะคะ สวยจัง นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนเช้า สิบโมงครึ่งนะคะ ทุกคนเรากำลังจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ แล้วก็จะไปซื้อกับข้าวกันเสาร์นี้นะคะ ดู ลมแรงมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้พัด ใบไม้แห้งนะคะ มาติดเต็มกองเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวช้าๆไปเอาของข้างล่างนะคะ เอาไปทิ้งในถังขยะนะคะ แล้วก็เราจะไปดูซื้อของกันนะคะ ไปดูค่ะวันนี้ว่าเราจะซื้ออะไรกันได้บ้างนะคะ นี่ค่ะลมแรงมากเลยค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศนะคะ พี่น้องวันนี้มีแสงอาทิตย์จ้ะ นี่นะคะ เป็นทางเดินไป เอ้ยเป็นทางเดินมาสั้นวะ เป็นทางขับรถไปเอาขยะไปทิ้งนะคะ โอ้ยอากาศสวยจังเลยค่ะ วันนี้ อากาศดีมากๆเลยลมด้วย ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ ที่เอาขยะมาทิ้งมันจะเป็น เอ่อที่แยกขยะนะคะ พวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ขยะล้อรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วเนาะ นี่ ถุงพลาสติกนะคะ ถุงผ้า เราก็จะมีที่ทิ้งนะคะนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่รถทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีรถขนของมาจากบ้าน ขยะที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เพื่อเอามาทิ้งนะคะ ก็จะมีพวกพาเหรดนะคะ พวกของที่ไม่ใช้แล้วกิ่งไม้อะไรต่างๆนะคะ ทุกคน นี่เป็นโซฟาหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เป็นเก้าอี้พลาสติก พวกของใช้ในครัวเรือนก็เอามาทิ้งได้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งอุปกรณ์เกี่ยวกับยางล้อรถยนต์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะทุกคนนี่พวกเก้าอี้ตู้โต๊ะเตียงเก้าอี้ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ของเก่าๆบางทีก็ไม่เก่านะคะ ทุกคนเป็นของใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะ เสียดายเนาะทุกคนเนาะ เราก็จะแวะทานซุปนะคะ ที่เดิมร้านกาแฟที่เดิมแสนอร่อยนะคะ อุ๊ยโอ้ยทุกคน อุ๊ย นี่นะคะ บรรยากาศที่ร้านนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็จะกิน เอ่อกุ้งซุปซุปกุ้งนะคะ แล้วก็มีซุปมะเขือเทศนะคะนี่ของนิดหน่อยนะคะทุกคนสวยมากเลย ดูของแต่งบ้านนะคะเล็กน้อยๆแล้วก็มีเทียนหอมนะคะ นี่ค่ะทุกคนสองอันร้อยยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราดมสีเขียวสีหอมไหม นี่ค่ะ อุ้ยหอมจังเลยทุกคนอยากได้ อุ้ยฉันไปเอาตะกร้าก่อนทุกคน อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ นี่ค่ะเราเลือกเอาสีเขียวหนึ่ง สีเขียวหอมมากทุกคน อ่ะมาดูข้างล่างตรงนี้นะคะ อุ้ยอันนี้ก็หอมจัง เอาดิสองอันร้อยยี่สิบ สีส้มเป็นไง แบบเหม็น อ๋อสองอันร้อยยี่สิบนี่เราก็เลือกเอานะคะ อันนี้เป็นไงคะ แม็กอุ้ย อุ้ยหอมค่ะทุกคน ไปดูนะ อุ้ยอันนี้เหม็น โอ้โหกลิ่น กลิ่นค่อนข้างสะอาดแต่ดมสีขาวสิ คอตตอนเลนิน เบอร์รี่เลิฟ ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวทุกคน วานิลาทองกา ดูค่ะทุกคนมีของน่ารักทั้งนั้นเลย มาตรงนี้ค่ะ สวยจัง นี่ตะกร้าเห็ดยังมีอยู่เลยทุกคน ยังสองร้อยอีกเลย จุก ตะกร้าเห็ดยังมีเลยนะคะทุกคนดู โอ้ สองร้อยเลย เจอที่กินส้มตำแล้วทุกคน อันนี้ตลาดสดปลานะคะทุกคน มีปลาอะไรเยอะแยะเลย นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแผนกผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาดูมะนาวกัน วันนี้เราจะทำยำนะคะ นี่เป็นแผนกผักอะไร โอ้ นี่ก็ผลไม้ตรงนี้นะคะทุกคน เจ้ายี่ห้อเด่น โอ้ยหนุ่มน้อยรอแม่จ่ายเงินนะคะ หน้าตาน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำยำกุ้งสดกับแซลมอนนะคะ มาทำยำแซ่บๆกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะว่าใส่อะไรบ้างค่ะ พริกขี้หนูลงไปนะคะ ที่เราปั่นไว้แล้ว พริกแดงพริกเขียวก็ได้นะคะ ยิ่งพริกขี้หนูนี่ยิ่งหอมเลยนะคะ หลังจากใส่พริกลงไปแล้วนะคะ พิมก็จะเติมนี่น้ำตาลเคี่ยวสูตรครัวสูตรของครัวเมียผู้ใหญ่บ้านนะคะ เป็นน้ำตาลเคี่ยวสูตรเฉพาะนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะทุกคน แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ดูความข้นของน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวเราเติมผงชูรสนิดนึง นี่ผงชูรสนิดเดียว ผงชูรสก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ น้ำปลาค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวที่ถ้าสวีเดนต้องเลือกเปลือกที่มันเขียวๆนะคะ ลูกเล็กๆ ไม่ต้องลูกใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำมะนาวมันจะหอม กลิ่นมะนาวแบบหอมมากเลยค่ะทุกคน ต้องเอ่อที่สวีเดนต้องเลือกแบบนี้นะคะ เขียวๆเนี่ย มันจะหอมมาก โอ้โห เด็ด เด็ดมากทุกคน เดี๋ยวแวะชิมก่อน เปรี้ยวอีกนิดนะคะ ใส่กุ้งสดที่เราเตรียมไว้แล้วก็แซลมอนลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผักลงไปจ้ะ กำลงไปรวดเลยค่ะ ชิมเองนะคะ ไม่ต้องไปพิถีพิถันมันมากนะคะ แต่มันก็น่าแซ่บอยู่ดีนะคะทุกคน พูดเลย ใส่ขนมจีนลงไปจ้ะ ขนมจีนที่เราเตรียมไว้ หนูไปสามบ้านแปดบ้านเนี่ย นี่ค่ะทุกคน แซ่บค่ะ มาจัดจานค่ะ เรียบร้อย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยำแซลมอนกุ้งสดนะคะ ใส่ขนมจีน ว้าว น่าชิมมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ น่ากินมากนะคะทุกคน เด็ดมากเลย โอ้ย อาหารก็ไม่เห็นนะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาซื้อ นี่ชิ้น อืม เด็ดมาก กุ้งสดแบบ โอ้ ทุกคน อร่อยมาก อืม เนี่ยนะครับ
อืม เด็ดมากค่ะ คือแบบนี้ค่ะ ใส่ห่อผัก ขนมจีนใส่ค่ะ อืม เด็ดมากค่ะทุกคนอ่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ